มาเองเลยจ้ะพี่ รสจัดเผ็ดกลางเหมือนเดิมเนาะ ลูกสาวกินด้วยนะวันนั้นรสจัดไปนะ ชุดหนึ่งแล้วก็กลางชุดหนึ่ง
อะไรดีคะ
ยำกบยำไก่ก็หอมร้อนๆเลยค่ะยำกบแม่มะนาวด้านนี้เลยจ้ะ พี่รับยำอะไรดีคะ60 80 100จะโบ120ค่ะ
80
80เผ็ดกลางรสจัดเนาะ
กลาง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 ๆพอค่ะ เดี๋ยวผู้เฒ่ากินไม่ได้
ค่ะ
ไม่เผ็ดจัดอะ
ค่ะนี่ของหมอพี่แค่60พอ ที่ตอนนี้น้องใหญ่70ให้หมอพิเศษ เอ๊ะเผ็ดกลาง ยำกบยำไก่แซ่บๆเลยค่ะยำกบแม่มะนาวด้านนี้เลยจ้า
อะไรดีคะ เท่าไหร่ดีคะ60 80 101ค่ะ
60 80 100จัมโบ้ไหมคะ120ได้แถมครึ่งตัวนะคะ อันนี้80เป็นจัมโบ้ไหมคะได้แถมครึ่งตัว120เอา100เดียว120นะรสจัดเผ็ดกลางเนาะ ค่ะ แล้วที่นะกบเท่าไหร่โลนึง2 โล ค่ะ ขอบคุณนะคะ ยำกบแป๊บๆเลยค่ะยำกบแม่มะนาวจ้า นี่เป็น100อันนี้120
ยำกบของที่นี่จะเป็นสูตรโบราณนะครับ แม่มะนาว ยำกบ ก็จะมียำไก่ยำกบ แล้วก็จะมีพวก พริกแกงต่างๆ พริกเผาก็มีที่นี่เป็นสูตรโบราณนะครับ
นะคะยำกบยำไก่จ้ะ
วันนี้ตั้งร้านเสร็จกี่โมงเอ่ย
อันนี้ตั้งร้านเสร็จเหรอคะ2 โมง 2 โมงครึ่งก็เสร็จแล้ว
ตั้งเสร็จก็ขายได้เลย
ตั้งเสร็จขายได้เลย พร้อมทุกอย่างค่ะ นี่เป็นยำกบ60 บาทนะจ๊ะ
กินได้พี่อร่อยมาก
ยำกบแม่มะนาวด้านนี้เลยค่ะยำกบแซ่บๆจ้า ยำกบยำไก่ข้าวหอมมะลินะคะ พริกเผาไม่หวานแกงเผ็ดแกงส้มแกงเขียวหวานค่ะ พี่ป่นข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวเหนียวนะจ๊ะพี่ป่นบ้านคั่วเองจ้า
พี่ชิมเลยผมอร่อยจริงถุงละ50 บาทเอง เอาเร็วกว่าเนี่ย
ยำกบไหมคะพี่
อะไรดีคะ
สั่งได้เลยค่ะกบสดกบสับมีนะคะ
จากบ้านแพ้วพี่
3 โลไหมคะได้ครึ่งโลพอดี
โจ้600,000 บาทพี่จ๋า
ตามมาเองนะคะ พี่แวะดูก่อนเลยค่ะ
น้ำไหลจู้จู้จู้เลย ตอนฝนตกนะ
นี่เป็นยำกบ60 บาทจ้ะ นี่60 80 100จัมโบ้120นะคะ พริกเผาไม่หวานนะคะ มีแกงเผ็ดแกงส้มแกงเขียวหวานพร้อมเลยค่ะข้าวคั่วข้าวเหนียวพี่ป่นที่ว่าบ้านคั่วเองค่ะ
60พี่เลือกได้เลยยกเว้นพ่อค้ากับแม่ค้า อันนั้นมาบ้านแพ้ว
อะไรดีคะเป็นพริกเผาค่ะ มี30 50แล้วก็ครึ่งโลราคาส่งนะคะครึ่งโลค่ะ อัน50 บาท
ตำส้มตำยำอร่อย
ยำได้จิ้มได้นะคะ
20 บาทพี่ จับลูกดูก่อนแล้วค่อยซื้อพี่ ถูกใจให้ฟรีครับพี่
100 บาทนะคะ50ที่รับอะไรดีคะ กบหรือไก่ดี
กบครับ
60 80 100จะโบ้120แถมครึ่งตัวจ้า60 80 100จะโบ้120จ้า
80 บาท
80 บาทรสจัดเผ็ดกลางนะ
อะไรดีคะข้าวหมู10 บาทค่ะ
รสจัดเผ็ดน้อยนะ รสจัดเผ็ดน้อย80 บาทนะคะ สั่งได้เลยนะคะยำกบยำไก่ค่ะ แต่จะพริกเผาอย่างเดียวเนาะ เอาไหมกดนี้ไหม ไม่เวอร์ ยำกบแซ่บๆเลยค่ะพี่อะไรด้านหลังคะ60เผ็ดกลางรสจัดเนาะได้เลยนะคะ60จ้า
ร้องเลยบอกว่า
ยำกบแซ่บๆอร่อยเหมือนเดิมเลยจ้า ยำกบแม่มะนาวนะจ้า
อาทิตย์ที่แล้วเด็ก
ไปไหนมาที่ที่แล้วหนูขายผมแต่6 โมง
10 บาทได้เลยค่ะ
มาจอดตรงนี้ใช่ไหมใช่หนูจำได้
น้ำไหลแก้ว
ที่มาถามว่ากบหมดแล้วเหรอยัง
20 บาทพี่20 บาท
6 โมง6 โมงครึ่งไม่มีเหลือแล้ว
อร่อยมากพี่จ๋า
80 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ มาเร็วได้ทานแน่นอน มาก่อน6 โมงอ่ะ ขอบคุณค่ะยำกบแม่มะนาวด้านนี้เลยค่ะพี่ ยำกบแซ่บๆเลยนะคะ มีกบมีไก่จ้า ข้าวเปล่าข้าวหอมถุงหนึ่งลูก ยำกบยำไก่ค่ะยำกบแซ่บๆด้านนี้สั่งกันได้เลยนะคะพี่ สั่งก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ เป็น70 บาท
ใส่ให้นะเขาถ่ายได้
นะ
มาแล้วค่ะตังยัง
ยังเลยจ้ะ แม่ค้าเลยขอบคุณค่ะ ยำกบค่ะยำกบแซ่บๆด้านนี้เลยค่ะพี่ยำกบยำไก่จ้า เผ็ดกลางหรือเผ็ดจัด เผ็ดจัดด้วยนะรอแป๊บ รสจัด ด้วย
อะไรดีคะ เอายำไก่ เอารสจัดไหมคะ รอแป๊บนึงนะคะ
60ยำไก่เผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ
เผ็ดด้วยนะ เอ๊ะแป๊บนึง ต้องแยกหม้อไหมคะ ไม่เป็นไรรวมได้นะ
เชื่อได้เลยที่ป่นเผ็ดจริง
อะไรดีคะ
เผ็ดไหมคะ
โล130ค่ะ พ่อขายกบให้หน่อย แป๊บนึงนะคะ
นี่ของพี่เขายำไก่
แล้วมันไม่ใส่ผัก
แบ่งให้หน่อย เผ็ดด้วยนะพริกหนูคั่วเองเจ๊พริกบ้าน
ไว้ใจได้เลย
ไว้ใจได้เลย เชื่อในฝีมือเลยอ่ะเนาะ แท้แท้ พริกบ้านคั่วเองค่ะ
ค่ะ
สั่งกันได้เลยนะคะยำกบยำไก่แม่มะนาวค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่ดีคะ60 80 100จัมโบ้120รสจัดไหมคะ ได้เลย
60อ่ะรสจัดเผ็ดกลางได้เลย นี่เป็นยำไก่นะคะ เผ็ด70 บาทแต่ยำไก่ วันนี้เป็นน่องใหญ่นะคะบางวันก็60บางวันก็70
วันนี้เจ็ดอันนี้70 บาท
ค่ะวันนี้70บางวันก็60น่องเล็ก อันนี้60เผ็ดกลาง ได้เลยค่ะ ข้าวห่อละ10 บาทจ้ะพี่ 30 บาท ยำไก่ ขอบคุณค่ะเอายำกบได้เลยค่ะพี่
ยำกบได้แล้วค่ะ 60 บาท เพราะวันนี้เขา
ยำกบยำไก่สั่งกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ